City 1.5V ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ ปี 2018 มีสีขาวสีดำให้เลือกนะครับ รวมๆ 20 คันเลยนะฮะ เป็นรถมือ 2 ศูนย์ Honda ขายเองนะครับ ที่เห็นเป็นล็อตแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรถเช่าเลยนะ ให้ทางผู้จัดการใช้นะครับ ถึงเวลาเขาเปลี่ยนรถประจำตำแหน่งให้ใช้เนี่ย รถเดิมนะครับ ที่สภาพดีๆเขาจะเอามาขายในมือ 2 แบบนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ราคา 420,000 บาทจนถึง 469,000 บาทนะครับ ราคาก็อยู่ที่เลขไมล์รถนะฮะ ตัวรถมีให้เลือกอยู่แค่ 2 สีนะสีขาวสีดำเป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ประวัติพวกนี้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ผมเป็นศูนย์ Honda รุ่น V เป็น push start แล้วนะครับ อย่างไมล์55,000เนี่ยก็ 469,000 นะครับ เป็นกุญแจ smart keyless ปียางเนี่ยที่อมดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีใหม่ๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะฮะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดู โอมสามารถแนะนำรถได้นะครับ ถ่ายให้ดูเป็นคันๆได้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดได้ อย่างคันนี้ไมล์160,000ก็ 420,000นะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็ 7,073 บาทนะฮะ ดอกเบี้ยถูกสุดตอนนี้ก็ 2.79 นะครับ จัดไฟแนนซ์นานสุดก็ 7 ปีนะ 7 ปีเขาอยู่ 4.49% นะครับนี่ครับ อันนี้อมไทยสภาพที่เพิ่งรับเข้ามาเลยเขาจอดเรียงกันนะครับ ซึ่งจะนำมาขายเป็นมือสองผมก็ถ่ายดูก่อนเลยนะเผื่อใครที่สนใจ City นะครับรถพวกนี้จะขายไวนะครับ ดูแลรักษาดีนะครับเป็นผู้ใหญ่ใช้นะครับ อันนี้สีดำอยากเบาะหนังทุกคันนะครับ อย่างคันนี้ไมล์น้อยนะไมล์อยู่แค่ 40,000 กิโลนะฮะ 44,000 กิโลไมล์น้อยสุดเลย เข้ามาก่อนก็ได้เลือกรถก่อนนะครับ โชว์รูมอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 นะฮะชื่อสมิธฮอนด้าสหพัฒนาการ ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ 085 นะครับ 222 1133 ใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ อยากได้รถ City ใช้นะครับ ออกรถสามารถฟรีดาวน์ได้นะ จ่ายแค่ค่าประกันภัยกับค่าโอน 2 อย่างเท่านั้นนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็จัดได้นะโอมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้นะครับ ติดต่อโอมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวโอมประสานงานให้นะครับ ช่วยคัดรถให้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ